誰かが捨ててしまった昨日を拾い上げ、がむしゃらに手を伸ばした答えを突きつけて、何を手に入れても満足することはない。複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ。そうさ Make a treasure 錆びついた時の中に君の声を聞く。このまま届けたい光の中、君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。だから Make a treasure 錆びついた鏡の中、自分を探してこの手で掴みたい。どこにいても君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。
น่าเบื่อเป็นบ้าเลย
ทำไมนายถึงได้ขับช้าแบบนี้ล่ะ เร็วหน่อยสิ
โทษทีนะครับ แค่นี้ก็เร็วที่สุดแล้วล่ะเนี่ย
เร่งอีกนิดไม่ได้แล้วแบบนี้มันน่าเบื่อเกินไปแล้วนะ เบื่อจริงๆ เบื่อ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 
<laughs> ถ้าขับเร็วกว่านี้อาจจะหลุดไปที่โลกอื่นเลยก็ได้นะครับโกโจ
หืม เชอะ
หิวจังเลยอ่ะซันโซ
หนวกหูนะ
นี่เมื่อไหร่จะเข้าเมืองอ่ะกระเพาะฉันนะเป็นรูไปหมดแล้วรู้เปล่าอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันช่วยให้กระเพาะนายเป็นรูเร็วขึ้นเอาไหมล่ะ
โอ้ย
เอาไหม
แบบนั้นไม่เอาดีกว่า
ถ้าหิวมากนั่นแล้วก็เก็บต้นหญ้าแถวนี้กินไปก่อนสิ
อ่ะไหนเหรอไหนเหรอตอนไหนกินได้เหรอตอนไหนอ่ะฮะกินจริงๆนะ ตอนความทะเยอทะยาน Ambition
ท่านขันเสองโบซัสสึท่านโบซัสสึ ได้โปรดฟังเรื่องนี้หน่อยขอรับ
ข้ารู้แล้ว
ฮะ
มีแต่โฮมุระเท่านั้นแหละ ที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้นะ
ท่านว่ายังไงนะทำไมท่านไม่ห่วงเรื่องนี้ทั้งที่ท่านรู้เรื่องดีและท่านก็เป็นคนให้พวกเขาต้องทำเรื่องแบบนั้นลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าไม่ได้เป็นคนปลุกให้เจ้าสัตว์ชั้นต่ำนั้นฟื้นขึ้นมา และพวกมัน ก็เหมือนจะเป็นไปตามโฮมุระทุกอย่างด้วยนะ
ข้าคิดว่าท่านขุนนางน่าจะรู้นะเพราะว่าพวกเขามีความสามารถที่จะจัดการใครก็ได้ที่มาจากภพอื่นถ้าหากว่าพวกเขากลายเป็นขุนศึกที่น่ากลัวขึ้นมา
พวกเขาน่ะมีพลังอำนาจที่มากมายเหลือเกินนะ แต่ว่า คู่ต่อสู้ของเราที่มาจากภพอื่นขอบอกว่าไม่มีประโยชน์
แต่ว่าท่านคาเซองโบซัตสึ
ถ้าหากว่าเจ้ารับกับเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็ในใจเจ้าอาจจะไม่มีความสุขบางทีพวกนั้นอาจจะอยู่ข้างโฮมุระหมดแล้วก็เป็นได้
ท่านคาเซองโบซัตสึ
อีกอย่างหนึ่งนะ ข้าไม่คิดว่าเขาจะโง่หรอก
พวกเจ้าก็คือพวกของเจ้าโซโตใช่ไหม
ข้าเคยได้ยินเรื่องของพวกเจ้ามาแล้ว
พวกเราได้ยินชื่อของพวกท่านมาเหมือนกันฉะนั้นเราถึงอยากทำงานนี้ให้สำเร็จขอให้ท่านช่วยรับพวกเราไปเป็นสมุนด้วยเถอะ กรุณาด้วยเถอะ
กรุณาด้วยเถอะครับ
กรุณาด้วยเถอะ โฮมุระ
พวกเจ้ารู้เรื่องของซันโซด้วยเหรอ ครับถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็มาจัดการกับพวกเขาเลยก็แล้วกัน ถ้าทำได้แล้วก็ข้าจะทบทวนดูอีกครั้ง ครับ เราจะจงรักภักดีกับท่านตลอดไป จูคิวพวกมันเป็นไงบ้าง
ขอรับท่านหัวหน้า ข้าเห็นเสื้อผ้าที่น่าจะเป็นของโกคูแล้วก็โกโจครับ
แน่ใจนะ ถ้าคาดการไม่ผิดเจ้าพวกที่เหลือก็คงจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ และพวกมันไม่เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นมันจะต้องติดกับของพวกเราอย่างแน่นอน แม้ว่าข้าจะรู้สึกสงสารแต่ก็ต้องจัดการพวกมันเพื่ออนาคตที่รุ่งเรืองของข้า <laughs>
หัวหน้าครับข้าพบรอยเท้าสองรอยต้องเป็นของพวกมันอย่างแน่นอนเลยครับ
กิโคกุ
ครับ
ริคุโช
ครับ
เซคิเอ็นคิ
ครับ
จัดการ
ครับ
ครับ
ใครมาทำกับดักเอาไว้นะ แต่ว่ายังดีที่เรามาเห็นเข้าซะก่อน
แน่นอนละ แต่เขาอาจจะไว้ใช้ดักสัตว์ก็ได้นะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีสิครับ แต่ว่าถ้าเป็นโกคูก็คงไม่เป็นไรหรอกครับ
เจ้าพวกนั้นหาทางเอาตัวรอดกันได้อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก 35 36 37พวกนั้นผ่านแดนอันตรายได้แล้วครับ
<laughs> ซันโซนี่โง่จริงๆที่แสดงตัวออกมาให้ศัตรูรู้ที่อยู่ แล้วในไม่ช้า พวกจิโคกุ ต้องสังหารพวกมันจนหมดสิ้น
แล้วท่านจะขยี้พวกนั้นเลยเปล่า
ยังก่อน ก่อนอื่นเราต้องเอาคัมภีร์มารสวรรค์ไปให้ท่านเจ้าเพลิงซะก่อน ถ้าพวกนั้นถูกจิโคกุกับพวกมือสังหารจัดการแล้วก็ ไม่ว่าจะเก่งสักแค่ไหนซันโซ
ซันโซ
เออรู้แล้ว
อยากรู้นักว่าแกจะรอดได้ยังไง แต่ถ้าพวกมันตายง่ายขนาดนั้นพวกเราก็ไม่สนุกนะสิจริงมะ
แต่อย่าลืมว่าเรามีงานที่สำคัญรออยู่นะ นั่นก็คือการช่วงชิงคัมภีร์ เซคิ คัมภีร์นั่นเป็นของหายากเจ้าต้องไม่พลาด ไม่งั้นมันจะเปล่าประโยชน์ทันทีเข้าใจไหม
เชอะ
มาแล้ว
ผมรู้แล้วล่ะครับ ย่าเฮ้ยซันโซ
ฉันมาจัดการกับพวกแกยังไงล่ะ
ฮะ
ไอ้พวกพูดงี่เง่าเว้ย เอาพวกมัน
ของเล่นพวกนั้นน่ะจิ๊บจอยสำหรับพวกเรามาก
อย่างที่ยักษ์ไข่บอกพวกมันออกมากันจนได้
พวกมันเหมือนผู้ธรรมดาทั่วไป แต่ทำไมถึงมีพลังเหมือนเทพได้นะ เจอปัญหาหนักอีกแล้วสิเรา
หัวหน้าจิโคกุพบพวกมันแล้วกำลังต่อสู้กันอยู่ครับ
จะไม่คิดเลยว่าจิโคกุจะใช้หมอกทำให้ศัตรูหลงทางแล้วจัดการกับพวกมันทีละคนเป็นความคิดที่แยบยลมากเลยทีเดียว ยอดมาก <laughs>
ซันโซ ซันโซ อ๋อ
ช้าไปแล้ว เจ้าโง่คิดว่าจะรอดเงื้อมือฉันไปได้ยังงั้นเหรอฮะไม่มีทาง
แย่ละสิเรา
<laughs> อันที่จริงฉันก็อยากอยู่เล่นต่อกับแกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าฉันก็มีงานอื่นรออยู่เหมือนกัน งั้นฉันจะให้แกตายอย่างไม่ทรมานมาก ตายซะเถอะ ง่ายจริงๆเลยนี่นั่นเหรอโจฮักไคอ่ะ
หัวหน้าครับริวโกโชจัดการกับโจฮักไคไปแล้วครับ และเขากำลังจะไปสมทบกับจิโคกุที่นั่นแล้วครับ
งั้นเหรอ งั้นก็เหลือแค่คนเดียว เกนโจซันโซ
ว่องไวเหลือเกินเซคิเอ็นคิ ระวังหลังให้ด้วยนะ
ตาเข้าบ้าสิแบบนี้ ยาฮู
เฮ้ย พวกแกรุมสองกันเหรอ
เซคิเอ็นคิลงมือหนักมากไปแล้วมั้ง
หัวหน้าครับเซนคิคงอยากจะจบศึกครั้งนี้ให้มันเร็วๆมั้งครับ
ก็คงจะจริง ฉันจะตามไปดูสักหน่อย ส่วนเจ้าก็สังเกตการอยู่ที่นี่ล่ะ
ครับ
เซคิ อย่าลงมือหนักมากไปนักเดี๋ยวที่นี่จะเสียหายหมดเข้าใจไหม
ก็ฉันเห็นแกตั้งใจกับงานนี้มากฉันก็เลยทุ่มเทเต็มที่ยังไงเล่า
เฮ้ย
ต้องแยกพวกมันออกมาให้ได้
ยาย
ฮะ เฮ้ย
ยา เฮ้ย อุ๊ย อะไรกันเนี่ยวืด เฮ้ย
พวกแกเป็นจุดมุ่งหมายอะไรกัน
เฮ้ย เหรอ
ฮะ หัวหน้าครับ
หัวหน้าครับ
<laughs> ก็จะเป็นงานหนักละสิเนี่ย กับการล่าตัวซันโซน่ะ เราต้องจบเกมนี้สักทีหนึ่ง พวกเจ้าต้องจัดการมาให้ได้
ครับ
ฮะ เอา เชอะ ไฟได้ไม่ติดอีก พวกมันตามมาถึงนี่เชียว
ไม่มีใครบอกท่านให้ปกป้องพื้นที่สีเขียวเหรอหลวงพี่
ไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน แต่ที่จะบีบฉันเลยไม่มีทางหรอกนะ
<laughs> อยากรู้จะว่าเก่งขนาดไหนอ่ะ สังวรไว้บ้างนะแกหนีไม่พ้นหรอกนะเชื่อฉันสิ <laughs>
ชัดเจน <laughs> ดูเหมือนซันโซจะโดนล้อมแล้วอ้าวล่ะ หาอะไรนะ
หัวใจเจ้าคงจะเต้นไม่เป็นจังหวะ ถ้าอยากจะรอดแล้วก็เอาคัมภีร์มาให้ฉันซะโดยดีนะ
ไม่มีทางหรอกนะ
แกคงอยากตายไปอยู่ร่วมกับเพื่อนของแกสินะ
เพื่อนอย่างนั้นเลย พวกนั้นน่ะฉันไม่เคยนับว่าเป็นเพื่อนอยู่แล้วนะจะบอกไว้ซะด้วย
ปากดีนักนะแบบนี้จัดการมันไปเลยดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อน เอาอย่างงี้ เราจะขอร้องท่านเจ้าเพลิงไม่ให้ฆ่าเจ้าก็ได้นะว่าไงตกลงไหม
ฮะ ที่แท้แกเป็นคนรับใช้มันเองหรอกเหรอ รู้ไหมว่ามันกระจอกจะตายไป
เจ้านี่ถ้ากล้าพูดแบบนี้อีก ก็ตายไปซะเถอะแก
ฉันน่ะไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ฉันยังมีชีวิตอยู่
ฮ่างั้นก็เตรียมลงนรกได้เลย
แกพูดถึงเพื่อนของฉัน พอรู้ไหมว่า โกคูตอนนี้อยู่ที่ไหนบอกหน่อยสิ
เจ้าพวกนั้นน่ะไม่มีใครรู้ว่าอยู่หรือตายหรอก
ถ้าแกอยากรู้แล้วก็ฉันจะรีบส่งแกไปหาพวกมัน ที่นรกยังไงเล่า อะไรนะ
อ๋อนี่มันโกคูนี่
โกคูเหรอ
แม่ตายยากจริงนะพูดถึงปุ๊บก็มาปั๊บเลย
อะไรกันเนี่ย
ทำไมถึงได้มาช้าจังเลย
โทษทีนะ
โอ้ยบ้าจริงข้าก็นั่งดูพวกมันอยู่ตลอดเวลานี่นะ ทำไมพวกมันถึงไปได้โดยที่ข้าไม่เห็นเลย เดือดร้อนคนแก่ มันแปลกจังเลยนะ มันยังไงกันล่ะนี่
ทำไมมาช้านักเล่าฉันเกือบจะไม่รอเจ้าซะแล้วนะ
โอ้ย แกก็คือโกโจละสินะ
เจ้าพูดในร่างมนุษย์นะ แต่เจ้ามีพลังแบบเทพด้วยสินะ ดีจะได้ไม่ต้องออกแรงมากไง
แล้ว เฮ้ยแล้วเจ้าหนีจากกับดักได้ยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ต้องโทษตัวเองไปหรอกฉันเห็นตั้งนานแล้วเลยแกล้งตายเพื่อซ้อนแผนแกยังไงเล่า
ถึงแม้จิโคกูตายไปแล้วแต่ฉันก็ยังเหลือคนที่จะจัดการกับแกไปลงนรกซะ
โทษทีนะครับ
เฮ้ย
จะขาดผมคนนี้ได้ยังไงกันล่ะครับ
ฮะเจ้าฮักใครเนี่ย
ทำไมเขายังไม่ตายอีกลิวกุโช
ข้ามันไปแล้วนี่นาทำไม
แหมใครเจอหมีอย่างคุณก็ต้องแกล้งทำเป็นตายทั้งนั้นแหละครับเพื่อเป็นการเอาตัวรอดยังไงล่ะครับ
นี่เจ้าบ้าแกว่าใครเป็นหมีกันเนี่ยแต่ฉันเห็นว่าแกตายไปแล้วนี่นาแล้วทำไม
โทษทีนะครับที่ทำให้เข้าใจผิดไม่งั้นฉันก็อดสนุกในปาร์ตี้นี้นะสิ
แก แสดงว่าตอนที่พวกเราแอบดูพวกมันมันก็รู้ตัวมาตลอดเลยล่ะ
ใช่ฉันเองก็มีมังกรขาวคอยจับตาพวกคุณอยู่ งานนี้คุณแพ้แล้วล่ะ คุณมีกัน5 คนแต่ก็ตายไป1เหลืออีกแค่4แบบนั้นใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ใช่หรอกนายนับผิดไปแล้วล่ะ
อ้าวอะ โกโจ
ก็เจ้าโง่อีกคนนึงน่ะถูกจัดการที่ภูเขาตอนนี้ถ้านับแล้วก็เหลือแค่3 คนแล้วล่ะนะ
โยคิวถูกจัดการไปแล้วแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่นายไม่ตายเหรอหลวงพี่นอกรีดฮะยังอยู่เหรอ
ทำไมเล่าก็นายวิ่งไปตั้งหลักสักไกลเชียวนี่นะ
<laughs> ก็ร่างกายนายมันอ่อนแอก็เลยไล่ตามฉันไม่ทันต่างหากเล่าหลวงพี่
ตายตอนนี้เลยเอาไหม
เจ้าพวกนี้เป็นใครกันแน่เนี่ย
อย่ามัวแต่พูดเลย
ถึงได้จับตาดูเราตลอดเวลาเลย
ลงมือดีกว่านะเอามาเอามา
นี่ เจ้าพวกนี้มันทำให้เราต้องพลาดงานใหญ่ เฮ้ยไง ตอนนี้พวกแกต้องตายแน่ๆฮะอยาก
ลิวกุโช
นายนี่ชอบทำตัวเป็นเด็กๆงั้นฉันจะส่งของเล่นมาให้เล่นเลยก็แล้วกัน
ลิวกุโช ลิวกุโช
แหม ก็มันตื่นเต้นก็เลยพลั้งมือไปหน่อยนะครับ
ปะโถเอ้ยถ้าอยากแสดงฝีมือก็ทำไปเลยไม่ต้องเขินหรอกนะ ตอนนี้ถึงตาฉันบ้างแล้วล่ะ
เจ้าโง่เอ้ยแกดูถูกฉันมากไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฮะว้า
ฉันก็ไม่อยากเหนื่อยกับการวิ่งอีกแล้วล่ะ
เซนคิเอ็นคิ
เอาไงล่ะตอนนี้เพื่อนๆแกลงนรกไปหมดแล้วนะ
ถ้าซันโซโมโหแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกทีแหละ
ผมว่าตอนนี้คุณยอมแพ้ซะดีกว่านะครับ
เห็นโจซันโซ ถ้าพวกเจ้าแพ้แล้วก็เรามาสัญญากันอย่างหนึ่งได้ไหม ว่าจะต้องยอมมอบคัมภีร์ให้กับฉัน
ไม่ได้เหรอ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราก็คงมีเหตุผลเดียวกันสิ ฉันคิดว่า ฉันคิดถูกต้องที่จะอยู่ข้างเดียวกับท่านเจ้าเพลิง ที่จะเป็นกำลังให้กับกองทัพสวรรค์ จะต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรี แล้วก็ฆ่าพวกเจ้าซะ
โกคู
อ่ะ
จ้าฉันจัดการเอง
ยาเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย แกมันโง่หรือปัญญาอ่อนกันแน่เนี่ย
พูดอะไรอะไม่เห็นจะรู้เรื่องเฮ้ย
เจ้าบ้าเอ้ย ยา
มาเด้ยา
นี่ดูเจ้าลิงโง่มันทำนี่
เฮ้ย
ทำไปเล่นไปได้นะ
มันคงจะสนุกอยู่ละมั้ง
ยา ยา ทำไมกันเนี่ย
โกคู ฉันรู้พลังของเจ้าดี แต่ที่สวรรค์ฉันก็ไม่เคยแพ้ใคร แต่ทำไมกันบอกฉันหน่อย ทำไมฉันถึงได้แพ้ ทำไมเจ้าถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ช่วยบอกฉันหน่อยสิได้ไหม
มันไม่ได้อยู่ที่กำลังหรอกนะ
แต่เพื่อความอยู่รอดมากกว่า
อีกอย่างเราไม่ต้องการสิ่งตอบแทน
งั้นเหรอ
ช่างน่าสมเพช
ท่านคงรู้แล้วสิว่าพวกมันอ่อนแอเหลือเกิน
ถึงแม้พวกมันจะอยู่บนสวรรค์ก็ทำอะไรมันไม่ได้ หรือว่า เจ้ามีวิธีการจัดการกับพวกมันอย่างนั้นเหรอ
ถ้าท่านให้โอกาสเรา เราก็จะน้อมรับโอกาสนั้นเอาไว้ครับ
แต่ต้องยอมรับว่าพวกมันน่ะเก่งจริงๆ
行き交う人は皆重い荷物背負って遠くに揺れるかげろうの中に明日を見つける。この手をこぼれ落ちる砂のような感情、あの時胸に刺さった言葉が不意にうずくけど、果てない夜を数えながら自分のかけら探していた。失うほどにこの想いが確かになってく。今ならきっと歩いてゆけるどこまでも。
ว้ายยากิโซบะน่ากินจังเลยเอ๊ะแต่ว่าพวกเจ้าของร้านนั่นน่ะหน้าตามันคุ้นๆเหมือนกันนะ อ๋อเราเคยเจอเจ้าพวกนั้นมาก่อนนี่อะมีฮักใครอีกคนหนึ่งด้วยท่าทางเหมือนกันเลยอะ ตอนต่อไปของไซยุกิพบกับตอนนักสู้ตัวปลอมอย่าพลาดกันนะครับ